โซล่ากำลัง เอาใครแล้ว
ใครไปกดโดน report
หลักฐานคาเม
นก
โอ้โห
โซล่าครับผม
แม่ข้อมูลแน่นแม่ข้อมูลแน่นแม่ข้อมูลแน่น
ได้รอบนี้ข้อมูลแน่นผมนะฆาตกร100%ถ้าไม่ใช่โหวตผมต่อเลย
นายฆ่าฉันโซล่านายฆ่าฉัน
ไป
ถ้าไม่ใช่โหวตผมเลยด้วย
ฆาตกรไม่โหวตฆาตกรไม่โหวต
ใครไม่โหวตฆาตกรชัดแน่นอน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่โปรเกสเกมเมอร์
เดี๋ยวเป็นให้เดี๋ยวฆ่าให้เลย
เออ
ครูมามอบ
ไม่ได้เป็น
ไม่ได้เป็น
คลิปเล็กเหรอ
ไม่ได้เป็น
สีมิ้น
บ่อยมาก
สีมิ้นสีมิ้นทุกคนสีมิ้น
ทำไม
มีถุงบน
ตอนนี้ทุกคนมอง quest อยู่เนี่ยมอง quest ได้มอง quest ไป
เห็น quest อยู่แล้วอันเนี้ยคือเรามีเวลาแค่ชั่วพริบตา
เอาแล้วนะ กดแล้ว
ไปวิ่ง มีคนมาแล้วตอนนี้ หยุดไม่ได้
6 7 8 9 10
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเห็นท่านแบงค์แล้วเสียวปืด
อ้าวจะเสียวผมทำไมเนี่ย
กลมกลืนกลมกลืนกับพื้นผิว
เรียกว่าหวาดระแวงหวาดระแวง
ใช่
ข้างล่างขวาวิ่งขวาวิ่งขวา
เฮ้ยเฮ้ย
วิ่งวิ่งวิ่ง
โดนกันไปแล้ว
ทำไมวะ
โดนละล่ะ
ผมสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างครับ โซล่าเป็นผีครับผม
ใช่ใช่ใช่
ตายแล้วเหรอ
ทำไมปล่อยผมไปทีเนี้ย
แล้วฮะ
บอก
พับไปแล้วผมเห็นโซล่าอยู่
บอก คุณด้วยนะคะ
โซล่า ฝากด้วยโซล่าที่เหลือ อยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้
นี่ไม่
กว้างเลยนะ
ใช่ใช่
มันไม่กว้างเลย
สายบนระวังระวังน่ากลัวมากครับสายบน โอ้ my god
สายบนน่ากลัวสายบนน่ากลัวไม่กล้าไปเลยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
ตายไหม
นั่นไง
ตาย
ตายหรือยัง
นั่นไง
ตายสบายไหม
หรือเปล่า
ตายสบายไหม
สบายไหมคุณครู
หลับสบายดีครับ
รอดอยู่
หลับสบายสไตล์ทิวลิป
แห้งนะจ๊ะ
อากาศตรงนั้นเป็นไงบ้างสายบนขึ้นไปได้ไหมถามหน่อยอุ้ยอุ้ย
ตัวก็จะโล่ง
ข้างล่าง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  ตามกูเดี๋ยวตามผมเดี๋ยว
หรือทางขวา
คุณนิวอย่าพูด
ตรงกลางตรงกลางตรงกลาง ตรงกลาง
เออ
ผมน่าจะหมด
คนเดียว
ไปเล่นกับผมเนี่ย
สู้ๆทุกท่าน
ตรงกลางตรงกลาง
ง่ายกว่าคนตายมันว่างมากตอนนี้
โหศพ
โอเคขอบคุณที่ทำภารกิจครับผม
เอาจริงดิให้มากดอย่างนี้เหรอ
ผมว่าผมเซฟหมดแล้วผมหน้าหมดแล้วแหละ
ยอมก็ได้ถ้าจะขนาดนี้
เราน่าจะหมดแล้วล่ะ
แนะนำให้ยอมตายครับผม
ยังไม่หมดครับผม
พี่เกตเห็นเด็กคนนั้นไหม
น่าจะหมดแล้ว
เห็น
ไม่แน่ใจเป็นตาย
ครับแล้วก็ตั้งชื่อเขาว่า
ว้าย
โอเค
ตั้งชื่อไว้
งั้น
ว้ายทำไงดีวะว้าย
วาย
ว้าย
วายท้องหน้าเกิดขึ้น
ว้าย
แทบจะสูดดม
ว้ายว้าย
ไปแล้วไปแล้ว
ปิดประตูดิประตูปิดประตูปิดก่อนประตูปิดก่อน
ไปแล้ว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 
มันแหลกท่านผมวิ่งธรรมดาเนี่ยแหละ
นั่นแหละ
เดินทั่วแล้ว
จริงจริง
เมื่อกี้อาบน้ำ
ทุกคนหาหาหาตายแล้วหาตายแล้วหา
ไม่เป็นไรค่ะหนูจะยืนหนูจะ
ว่าผมเก็บครบแล้วนะ
น่าจะครบแล้ว
ว้ายว้าย
เดี๋ยว
จะพามาผมทำไม
มีสีดำ
เงียบสงบสงบ
โอ้
น้องตายเหรอ
ไม่ยัง
พี่เกณฑ์หาผม
ไม่รู้ว่านกอยู่ตรงนั้นเลย
แวะบ่อย
สายยืนแบบนิ่งๆเดี๋ยวโดนลูกหลง
สายเลี้ยวสายเลี้ยวสายเลี้ยว
แบงค์หัวโผล่ไปควันหน่อย
หืม
หัวโผล่ไปควันหน่อยควันนิดนึงควันนิดนึงโอเคขอบคุณดีมาก
ไม่ดี
สะดวก
ทำไมเกิดอะไรขึ้นฮะ
เห็นแบงค์หัวโผล่เลยบอกให้ไปควัน
ได้ครับผม
ตายแล้วกลายเป็นศพ
นี่เลยดีกว่านี่เอ
ลาก่อนนะทุกคนเกตตายแล้ว
กลมกลืนกับพื้นผิวมาก
จุดนั้นรอดเหรอครู
ทุกคนสู้ๆนะ
หาแล้วแล้วทุกคน
ผีแล้วเข้า
ว่าผมทำเสร็จแล้ว
ผมเห็นผมเพิ่งจะเห็นเฟซตัวเองเวรกรรมเลยไง
นก
เห็นอยู่ไกลๆนะแต่ผมโดนดักคอบอกแล้วมันหน่วง
เฮ้ยเดี๋ยว
ใครเหลือวะ
ถามนิดนึง
ไม่ออก
คนผู้เล่นนี่ชนะบ้างยัง
ยังเลย
ไปยัง
อ๋อด่านนี้ยัง
ไม่เลย
ไม่หรอก
ลองเกตลอง
ดีก็ได้
ไม่แน่
ใช่เกตลองเป็นผีดู
ไม่ได้เป็น
ตัวจะได้เป็นไหมไม่ได้เป็น
ไม่ได้เป็น
เป็น
ไอ้คุยแล้ว
นับดิ
เมน
เดี๋ยวกดจะไกลนะ
เมน
ดับเบิลเทสไง
รอ
คอมมิวนิเคชัน
กดออกซิเจนจะกดโหวตคุณครูให้ดู
โอเคแต่ละ
โอเคไปทุกคนวิ่งวิ่งวิ่ง
2 3 4 5 6 7 8 9 10ไปแล้วนะ
ไม่ต้องไปไม่ต้องไปอยู่นิ่งๆมาทำไม
ได้นะ
ไม่เอาไม่เอา
มาทำไม อยู่ที่เดิม
ขอบคุณครับ
2
โอ้โหเดี๋ยวเอ้ยเฟส
วิ่งไปนับไปแน่ๆเลยอะ
จริง คนอย่างคุณครู
15แล้วนะเอายัง
เอาสัก50 50 50
ยังเพิ่มอีกเพิ่มอีกเพิ่มอีก
50 50
อะไรวะโอเคอ๋อของดีขึ้นอ๋อ
ไป
เดี๋ยวสีอะไรนะสีอะไรนะ
ไอ้ดู
คุณครูสีอะไรนะ
ไปออกไป
โอเคโอเคเกเกเกสีเกโอเค
ไอ้ดูที่นี่มีของเล่นนะไอ้ดู
กลับมาดิ
โดนเร็วอุตส่าห์พาเธอทำไมมันฉันตายอ่ะทำไมเธอไม่ตายแทนฉันอ่ะ
เธอตาย
มันไม่ได้เหมือนรอบเมื่อกี้ที่เราไปเดินไปหาเธอแล้วเราตายแทนเธอนะกิฟ
โอ้สวยงามแล้วเนี่ย
เร็ว
อ๋อ
เกมโตนี่มันขึ้นแล้วเกมโตนี่มันมาแล้วไหนไหนอยู่ไหน
เร็วนี้เร็วนี้
โอ้ my god
อ้าวไอ้เล็กโดน
ไม่เป็นไรค่ะ
เดียวเดียว
ไปแล้ว
ผมช่วยไปปั่นไฟเปล่า
ได้ครับ
มาเดี๋ยวผมไป
โซล่าคิดเหมือนพี่ใช่ไหมโซล่า
ผมชอบยืนเฝ้าครับ
ครับผม
ได้เลยครับผมชอบยืนเฝ้าอยู่แล้ว
เมื่อกี้ อะไรไหม
อะไรแวบ
เดี๋ยวเมื่อกี้ผมเห็นใครเหยื่อรายใหญ่เลยเหยื่อรายใหญ่ไม่ได้คนนี้ไม่ได้
ไม่
คนนี้ไม่ได้คนนี้ไม่ได้คนนี้ไม่ได้
ไม่มีทั้งนั้นเลยท่าน
คนนี้ไปไม่ได้คนนี้ไปไม่ได้
ซ้ายบนซ้ายบนรอดไหมซ้ายบนรอดไหม
แถวๆนั้นเก่งอยู่คนระหว่างทาง
โอเค
แต่มันปลอดภัยแต่ระหว่างทางไม่แน่ใจ
ไม่คุณครู
จุกใช่ไหม
เราจะขึ้นไปตายไหมเคมมี่
พี่ผมกลัวผู้ชายคนนี้
มันไม่ใช่ผู้ชายมันไม่ใช่ผู้ชาย
ไอ้ดูเข้ามา
เสร็จยังทุกคนทำ quest เสร็จยัง
เสร็จแล้ว
ทำอยู่แน่แต่ก่อนมันยาก
โอ้โห
ทำ quest อยู่
ไอ้ดูเข้ามาดิพี่ไอ้ดู
ทำไมล่ะครับ
จะพาไปดูของ
ไม่รู้เรื่องไปไหนได้
จะพาไปดูของดี
มันเยอะเหลือเกิน
ว้าย
เยอะมาก
เยอะเหลือเกินผมเลยทำอะไรไม่ได้
ตัวรอดไอ้ไม่ใช่เคมมี่ตัวรอดเหรอ
เออว่าทำไมเธอพี่รอดวะ
คนก็ต้องเอาตัวรอดทั้งนั้น
เร็วเร็ว
เอาแล้วเอาแล้ว
โอเคเพชรผมหมดแล้ว
ไม่น่าจะหมดแล้วล่ะไม่น่าจะหมดแล้วล่ะ
ไหนกัน
เอาตัวรอด
รอดรอดละ
รอดได้ยังไง
มีคนพวกนี้ไม่น่าเชื่อเขาจะเอาชีวิตรอดมาได้
คุณครูตาเซอร์ไงคุณครูอ่ะ
กดผิดครั้ง
หมดแล้วนะถ้าสมตอนนี้ผีทำ quest ด้วยอย่าลืม
ทำเสร็จหมดแล้วอ่ะผีคนไหนยังไม่ทำอีก
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วว้าว
มันจะปลอดภัย
อะไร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 โอ้
ไล่เช็คแป๊บ
คนเหลือเยอะอยู่
โอ้ my god โอ้โห
ไม่ตามเกณฑ์วะ
เออเราทำไมทิ้งเกสแล้วก็
ย้ายเฉย
ฆ่าริวคุงที่อยู่ไกลๆวะ
เราจะมาติดตามชีวิตของ
ผมจะยอมไม่เอาน้องมาแล้วน้องมาไม่ช่วยอะไรเลย
อ๋อเห็นน้องมาเห็นน้องเยอะกว่าขา
ต้องฆ่าไงหมันไส้
เอ้า
โอ้ยโอ้ยยังมีชีวิตรอดอยู่อีกอ่ะ
รอดสิ
ยังมีชีวิตรอดอีกอ่ะ
รอดสิ
เกลียดใช่ไหมกิมเล็ก
โอ้ละ
ใครยังทำอะไรไม่เสร็จเนี่ย
ผมยังทำไม่เสร็จ
อยากจะกดให้ว่ามีกฎเพิ่มเติมว่าให้ไปแก้คอมก่อนแล้วดูแต่ละคนด้วย
stop หยุด
ไปไหนไปไหนไปไหน
อย่า
โอ้
รู้เลยว่าเนียนหัวเราะได้ใจพูด
โซล่าอยู่ในจอคอมพิวเตอร์ค่ะ
คอจะแตกแล้ว
เนี่ยโดนเข้าไปในคอมเลยครู
ไหนเจอโซล่าไปกว้างทิ้ง
ใครยังไม่ทำมาทำซะ
ชื่นดีจังเลย
quest อยู่ไหนวะ
แน่ใจว่าจะติดตรงนี้
โอ้ยืนกันให้ควักเลยแม่ง
อุ้ยอุ้ย
เห็นคนเห็นคนผมเห็นคน
อุ้ย
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
ใครยังไม่เสร็จอะไรดีอะ
อุ้ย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 
อุ้ย
เห็นคนผมเห็นคน
อุ้ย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 
โอ้
เอาเฮ้ยค้าง
ผมว่ามัน
เฮ้ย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 หายไปไหน
หนีไปท่านแบงค์หนีไป
เหลือใครถามเหลือใคร
เป็นผมน่าจะอยู่อีกที่หนึงเลย
หายไปไหน
ที่มี่คนละฝั่งไหมเพื่อนที่มี่คนละฝั่ง
โอ้ย
พี่เห็น
โอ้ย
ผมไม่รู้ผมเสร็จหรือยังอ่ะ
โคตรหาคลิปเล็ก
เชื่อเลยไหม
ยังอยู่ตรงไหนไหน
ไม่รู้เหมือนกันเลยมันไม่เจอเลยนะ
ว่า
ห้อง spawn
อะไรนะห้อง spawn นะ
น้องสปอนน้องสปอน
go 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 go
spawn ไหน spawn ไหน spawn หาถังเปล่า
ไอ้นั่นแหละนั่นแหละ
ทำไมหนูต้องมาขำกับอะไรอย่างนี้ด้วยเนี่ย
spawn limited
spawn เลยใช่ไหม
ยังเหลือยังเหลือ
เดี๋ยว
ยังเหลือยังเหลือ
ห้อง spawn เดียวกันปะวะเนี่ย
ไหนบอกว่าอยู่ spawn ดูก็วิ่งขึ้นมา
spawn
ครูไม่รู้ว่าห้อง spawn อยู่ไหน
ไม่รู้ว่าห้องไหนก็ spawn
advance
เป็นไงล่ะ
พี่หลบอยู่ออฟฟิศอะออฟฟิศออฟฟิศห้องแอดมินห้องแอดมิน
นะพี่ได้เดี๋ยวผม
ตาเนียนตั้งนาน
พี่ผมหา quest อย่างบ้าคลั่งตอนนี้ผมไม่เจออะไรเลย
คุณครูหนูหลบ
หาต่อไปหาต่อไปหาต่อไป
มาอยู่ฝั่งนี้หมด
เจอแล้วบอก เจอแล้วบอกใกล้เจอแล้วบอก
หา quest ไม่เจอไป quest ไม่เสร็จนาทีวะ
ใกล้เจอแล้วบอกใกล้เจอแล้วบอกมุมดีไหมมุมดีไหม
quest หมดยัง
อะไรวะเนี่ย
อยากจะไป sabotage เหลือเกินตอนนี้ รู้สึกอยากจะเห็นมากเลยว่า quest หมดยังเดินทั่วแล้วเนี่ย
โอเค
โอเค
อันนี้เหลือใครเนี่ยคนสุดท้ายนี่ใครเนี่ย
ผมเองผมหา quest ไม่เจอ
เย้จะละแล้ว
ทั้ง
แผนลับ
พี่โซล่าเรื่องที่ผมขายพี่อ่ะขายไม่สำเร็จอ่ะถือว่าไม่นับ
ใครเป็น
ใครเป็น
It's time for me.
อยู่หลังเส้นเขียวครับอยู่หลังเส้นเขียวทุกคน
โอเคผม
เตรียมออกตัวเร็วๆนี้
เอ๊ะโอทูดีไหมนะ
เดี๋ยวโอทูเฉย
คุณครูคนแรกเลยค่ะ
มาไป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 คอมแล้วเนี่ย
หนึ่ง
ไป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 
นับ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 
สาม
จะรอดไหมนะ
เป็นบ้าอะไรวะเนี่ยไม่เคยทำเลย
เวสแต่ละอันนี่คือแบบเสียงตายมากอะบอกเลย
sabotage แป๊บ
นี่
แปด
โอ้
เราไป
เจอ quest แรก
เก้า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 
เอ้ยต้องไป
โอ้ย
สิบแล้วนะสิบแล้วนะ
ทำไมนับไวอ่ะนับไวเกินอ่ะ นับไวมากเลยเนี่ย
พี่ผมอุตส่าห์2 วินับหนึ่งเองนะเนี่ย
โอ้อย่างนี้ดิ
เรียกได้ว่าต่อให้อย่าง
ยังแบบดีแล้ว
ไม่รู้
สีอะไรนะสีอะไรนะสีอะไรนะ
แดงกับแดงแดงแจ๊ดเลยครับผม
ผมอะ Ranger Red ยังไงแล้ว
เดี๋ยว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 
ผมเรียน
นอกยานแล้วค่ะตอนนี้ คุณครูดีออกจากยาน
ผมมีลูกนะผมด้วยผมมีลูก
ผมมีลูกด้วยแล้วผมมีลูกอย่าทำผม
ลูกผม
สวัสดีจ้าห้อง reactor มีใครอยู่ไหมเอ่ย
แอคเตอร์ไหนวะ
แล้วไม่ผมเลียหน่อยสิ
น่ากลัวมาก
ไม่ผมได้เลียไข่ทุกคนหน่อยสิ
โอ้โห
ไข่เท่าที่
สยองเกิน
อยู่ไหนกันล่ะฮือ
อยู่ตรงนั้นแหละ อยู่ตรงนั้นอ่ะ
Who is this boy
ไม่ เจอโซลันแล้ว
อะไรอะไร
ทำไมต้องเป็น quest นี้
ใครเอาเวลเอ๊ะเออ
ท่านแบงค์อย่าพูดแบบนั้น รู้เลยว่า quest อะไรนะ
กดปุ่มอยู่ท่าน
ประตูแกมันเปิดไม่สุด
เสียง
โซล่ากำลังเอาใครแล้ว
อ้าว
ใครไปกดโดน report
หลักฐานคามือ
อ้าว
โซล่า
เอาอะไรนะเมาส์คลิกคลิกพื้นไงจะกดปุ่มไปโดนศพนก
โอ้โห
โซล่าครับผม
โซล่า
ลาก่อนท่าน
หนักแน่น
ไม่ได้ตั้งใจจะ
กดข้อมูลแน่นไหมข้อมูลแน่นไหม
ได้รอบนี้ข้อมูลแน่นผมนะฆาตกร100%ถ้าไม่ใช่โหวตผมต่อเลย
นายฆ่าฉันตัวละนายฆ่าฉัน
ไป
ถ้าไม่ใช่โหวตผมเลยด้วย
ฆาตกรไม่โหวตฆาตกรไม่โหวต
ใครไม่โหวตฆาตกรชัดแน่นอน
ผมโหวต skip
โอ้ย
นับใหม่นับใหม่นับใหม่
ทำไมได้ทำไมตายใกล้ปุ่ม
นับใหม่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 ค่ะ
นับไปเลยท่าน
แกเปิดประตูแกเปิดไม่สุดตัวฉันติดฉันไปไหนไม่ได้
5 6 7 8
อยากจะถามคนที่เหลือ คิดดีแล้วเหรอวิ่งกันมาหมดเลยตรงเนี้ย
ไม่เป็นไรครับผมตายคนเดียวดี
ตายแค่หนึ่งอ่ะมันก็ยังมีเวลาอีก
ที่เหลือก็ตายกัน
โอ้ยแต่ละ quest ที่ดูได้
ตรงนี้มัน quest แบบเยอะเลย
9 10 21
เฮ้ยผมติด
เดี๋ยวเกินไปไกลเลย23คืออะไร
เกินไปแล้ว
ฮัลโหล
วิ่งมานานแล้วฮัลโหล
ฮัลโหลอยู่ดีไหมจ๊ะ
โอ้บอย
มุดท่อหนีแป๊บมุดท่อหนีแป๊บ
ลงท่อไปเลย
ไอ้คนร้ายหมดเอาไป
จ้ะไปกินตับหน่อย
น่ากลัวมาก
ที่จะเป็นสาวไว้
รู้เลยรู้เลยเอ๊ะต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 ะไปไหนแล้วเมื่อกี้ฉันได้กิน
กินอะไรกินอะไรกิน
พี่ขอโทษพี่ไม่ได้อาบน้ำ
แน่ๆเลย
กินพี่เกตมันแรงมาก
ยังไม่ได้อาบน้ำว้ายว้ายว้าย
ทำไมท่านถึงไม่อาบน้ำ
กินฉุนมากตอนนี้ฉุนฉุนเลย
ฉุนจมูกใช่ไหม
เยอะจริง
ๆคือ
quest ผมหน้าหมดแล้วแหละ
น่าจะหมดแล้ว
โอ้โหมองนี่มัน
ผมน่าจะหมดแล้วเหมือนกัน
อันนี้น่ากลัวมากเลยคุณครู
โอเค
ไปไหนไม่ได้ด้วย
น่าจะเสร็จแล้วมั้ง
เขาสามารถหาคนได้ด้วยการดมกลิ่น
ใช้
โอ้โหแล้วตัวต่ออีกนะ
อุ้ยอุ้ย
กิน
ลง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 
เล็กกลายเป็นน่องไก่
ท่านตามผมมาทำไมซัดนะเนี่ยท่าน
คุณได้รับน่องไก่1 EA
ที่หายตรงนี้มันไม่มีที่หลบอ่ะ
เอ๊ะกินเดี๋ยวคุณแป๊บเมื่อกี้
เอางั้นเลย
คุณครูนี่คือแบบ
สวัสดีทุกคน
เทมี่เทมี่ยาเทมี่
อย่าไปใส่ใจเดี๋ยวสิโอ้โหแตก
ผมไม่เกี่ยวนะ
เมื่อกี้ยืนอยู่ปกติก็ดีเลยนะ
เบาได้เบาได้เบา
รู้ได้ไงว่ามาอยู่ตรงไหน
ไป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 
มองเห็นปะเนี่ยมองเห็นปะเนี่ย
อยู่ไหนกันเนี่ย
เกต
มองเห็นปะเนี่ยมองเห็นปะเนี่ย
ไปไป
เห็นแล้วเห็นเฟซแล้ว
มองเห็นปะเนี่ยมองเห็นแน่ๆเลยมองเห็น
เขามีจมูก
โอเค
โอ้โห
ไม่เนียน
กลายเป็นน่องไก่แล้วน่องไก่
อยู่ในหลอดแก้ว
เขาวิ่งมาเจอฉันเองนะ
ทำไมเธอวิ่งมาอยู่กับเราที่เราซ่อนเนี่ยฮะ
แล้ว
โอ้น่องไก่เต็มเลยแกทำไมมันเยอะขนาดนี้
เจอเราเองอ่ะ พี่เห็นได้ยังไงวะรู้ได้ยังไงวะว่าอยู่ตรงไหนอ่ะ
งั้นครูท่านแน่ใจว่าเสร็จหรือยัง
รู้ได้ยังไง
ถ้าว่าท่านเสร็จยัง
อยู่ไหน
ไปหาท่าน
อยู่ไหน
รู้ได้ยังไง
ไม่มีเหลือแล้วอ่ะไม่มี quest แล้ว
รู้ได้ยังไง
พยายาม
ก็ถามรู้ได้ยังไงรัวๆเลย
ตายกันหมดแล้ว
ทำไมพี่เกตรอดอีกแล้ว
เกตตัว
สวยพา
ตาสวย
จริงเลยพี่
โอ้ยโอ้ย
คุณครูมันแรงเกินไปตอนนี้ผม
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
งั้นครูไปหา quest ท่านแล้วท่านเกตโดนไล่อยู่นะ
ที่เหลืออยู่ไหนอ่ะ
ไม่บอกหรอกใครจะบอกแล้ว
quest เสร็จยังทำ quest เสร็จหมดยัง
หมดแล้ว
อะไรเนี่ย
ทุกคนรีบทำไม่ได้
ทำผี
ใครยังทำ quest ไม่เสร็จ
ไม่ได้
ไม่เสร็จเลย
เรา ยังไม่เสร็จตั้ง3 อัน
โอ้โห
เอาเอฟไปตายซะ
พังถ้างั้น
เฮ้ยพี่
จะต้องตาย
ไม่ถ้างั้นตายก็จบแล้วไม่ใช่เหรอเหลือ2 คนไม่ใช่เหรอ
เสร็จแล้ว
เอาเนี่ย
เราไม่ใช่คือเราอะเหลือเติมน้ำมันแค่ห้องแรกเว้ยแล้วเราวิ่งไปเทมมี่วิ่งตาม3 รอบอะ
อ๋อคือผมเป็นตัวล่อให้ผมเลยรอดเลย
ใช่
ว้าวว้าวสติกเกอร์ไลน์ ProGresS 89 มีวางจำหน่ายแล้วใน LINE Store นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะอ๋ออันนี้เป็นเล็งแนะนำเลย